สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thundersuperbike นะครับวันนี้นะครับพวกเรากลับมาพบกันอีกแล้วผมนะครับตี Thundersuperbike เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ภูมิใจที่จะนำเสนอ รถ จากค่าย Ducati ซึ่งเป็นรถทรงซุปเปอร์สปอร์ตที่มีความยอดนิยมเรียกว่าแทบจะที่สุดเลยคันนี้ แล้ววันนี้ครับในมือนี้ไม่ใช่อะไรครับนี่คือใบ certificate นะครับเพื่อรับรองว่านี่คือรถ รุ่น limited รุ่นที่จัดทำมาเป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้เป็นรถคันนี้มีความแตกต่างจาก 899 Standard ทั่วไปนะฮะแล้วรุ่นนี้ก็คือครับ Ducati 899 Panigale นะครับ Superbike Team Limited Edition รถรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าจัดทำมานะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับการแข่งขัน World Superbike ซึ่งจัดขึ้นในครั้งแรกในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะฮะ จัดขึ้นมาทำขึ้นมานะครับนะฮะให้จากรถที่เป็นรถแบบว่า รถบ้านรถสปอร์ตทั่วไปนะครับ ให้มีความเรียกว่าเป็น สปอร์ตมากขึ้น และดูเหมือนรถแข่งมากขึ้นนะฮะและวันนี้เนี่ยพี่ตีต้องบอกเลยว่าเรามีคันนี้มานำเสนอนะครับซึ่งจะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวด้วยนะฮะ เลขไมล์น้อยครับเลขไมล์เนี่ยหลักพันกิโลนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากทราบใช่ไหมว่ารถคันนี้เลขไมล์วิ่งมาจะวิ่งมาเลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับรถคันนี้ครับนี่เลขไมล์วิ่งมา 5,677 กิโลเมตรแท้นะครับไม่มีกรอไมล์แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูสภาพเลยว่า 5,000 จริงไหมนี่ ปลอกแฮนด์เดิมๆนะครับ นี่ครับตุ้มใบแฮนด์เดิมปั๊มคลัตช์เดิมนะครับประกับไฟฟ้าเดิมนี่ครับแผงคอเดิมครับไม่มีรอยนะครับเห็นไหมฮะแผงคอเดิมไม่มีรอยเลยนะครับกันสะบัดเดิมติดรถมาจากศูนย์นะครับนี่ครับ ประกับคันเร่งเดิมๆปั๊มเบรกบนเดิมนะครับนี่มือเบรกไม่มีคดไม่มีงอคันนี้ครับกุญแจให้มาถึง2ดอกนี่ นะครับกุญแจดอกสำรองไม่เคยใช้เลยนะฮะเห็นไหมครับ book service manual ครบแล้วนี่คือใบ certificate ใบรับรองนะฮะนี่ฮะ ดูใกล้ๆครับ นะครับ Ducati Panigale 899 Superbike Team Limited Edition นะครับหมายเลขตัวถังก็คือหมายเลขนี้เลยนี่คือเลขคอนะครับนี่เลขตัวถังคันนี้นะครับแล้วก็หมายเลขเครื่องก็คือหมายเลขเครื่องคันนี้เลยนะครับซึ่งเป็นที่รถที่จัดทำขึ้นในจำนวนจำกัดเพื่อเป็นการฉลองการจัดการแข่งขัน World Superbike ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนี่พี่ตีมีใบนี้ให้นะครับต้องบอกว่านี่คือ 899 นะครับ Panigale Superbike Team Limited Edition ของแท้และแน่นอนนะครับ มาครับรถคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับนะฮะแล้วมีนี่ฝาถังน้ำมันแต่งครับจาก Ducati Performance นะครับไล่มาที่เบาะ คนนั่งนะครับนี่เบาะคนขับนะครับเบาะคนขี่นะครับหนังไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มีฝาครอบเบาะหลังแต่งมาให้ด้วยนะครับไล่มาที่ด้านหน้าครับ นี่ครับโอ้โห ชิวหน้านะครับค่าสติ๊กเกอร์นะครับลายนะครับลายทีมแข่งนะฮะนี่ครับ ของแท้แน่นอนนะครับโคมไฟหน้าแบบ Full LED นะครับไม่มีรอยนะครับเห็นไหมฮะนี่ครับฝั่งโคนหน้าเดิมครับ นี่ฮะ ดูยางนะครับยางหน้านะครับ Pirelli Rosso 2 เบิกใหม่ให้ไปเลยนะครับจานเบรกด้านหน้าครับเพื่อนๆเป็นแค่รอยจริงๆนะฮะเป็นแค่รอยจริงๆคันนี้มีกันลมล้อหน้ามาให้ด้วยนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยคาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Brembo นะครับนี่ ที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับ จาก R&G นะครับ นี่ครับนี่ทีมลายแข่งนะครับนี่ครับโอ้โห aruba.com นะฮะดูเป็นให้ feel เป็นรถแข่งมากๆเลยนะครับ แข้งเครื่องฝั่งขวาเดิมครับไม่มีรอยล้มแปะและที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจาก Akrapovic นะครับเป็นไทเทเนียมนะครับแบบ full system เลยฮะคอท่อนะครับคอท่อสีรุ้งๆก็คือไทเทเนียมนะครับ เป็นไทเทเนียมแบบ full system นะครับตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อเลยนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่พักเท้าเดิมฮะคันนี้ พักเท้าเดิมสวยครับนี่มาที่สวิงอาร์มฝั่งขวาครับสวิงอาร์มฝั่งขวา สวยงามครับเห็นไหมฮะคันนี้มีกันล้มล้อหลังมาให้ด้วยนะครับ ดูจานเบรกด้านหลังฮะจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ยางหลังก็เช่นเดียวกันครับนี่ยางหลังเบิกใหม่เต็มๆเช่นเดียวกัน นะครับในส่วนบ้านท้ายครับ นี่บ้านท้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับเห็นไหมฮะไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีอุบัติเหตุมาครับมาที่ฝั่งซ้ายกันบ้าง อันนี้จะเป็นโซ่เตอร์เดิมๆอยู่นะครับ โซ่เตอร์เดิมนะครับสวิงอาร์มเดิมสวยนะฮะ นี่ครับบังโคลนหลังคาร์บอนแท้นะครับกาดกันท่อคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับ นี่กาดกันโช้คหลังก็เป็นคาร์บอนนะครับ เรียกว่าเป็นคาร์บอนแท้ทั้งคันเลย นะครับนี่ครับแฟริ่งฝั่งซ้ายสวย นะครับติดสติกเกอร์ลายทีมแข่งนะฮะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆได้ feel อารมณ์รถแข่งจริงๆคันนี้ นะครับ ไล่มาที่จานเบรกด้านหน้าครับนี่จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับต้องบอกว่าสัมพันธ์กับฝั่งขวาเลยนะครับเป็นแค่ร่องจริงๆนะครับกันล้มล้อหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะครับคาลิปเปอร์ฝั่งซ้ายสวยเลยนะฮะเห็นไหมครับ โอ้โห รถคันนี้นะครับ พี่ตีบอกเลยว่าพี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้นะครับอยู่ที่ 90% นะครับ ส่วนตัวรถนะครับ เงินดาวน์เงินผ่อนนะครับแล้วก็ราคาขายนะครับอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้ขึ้นอยู่เพื่อนๆแล้วครับว่า คันนี้จะถูกใจและโดนใจเพื่อนๆหรือไม่นะฮะต้องบอกเลยว่าใครที่หารถรุ่นนี้อยู่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการรถที่เป็นเลขไมล์แท้รถใช้มือเดียวแบบไม่ช้ำ ราคา ฟังได้อ่ะ 489,000 บาท นะครับใครคิดว่าราคานี้แพงไปลอง add ไลน์มาคุยกันนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยลอง add ไลน์มาคุยกันนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจจริงๆเนี่ยลอง add ไลน์มานะฮะเรามีที่ปรึกษาการขายคอยคำแนะนำกับเพื่อนๆทุกท่านอยู่ร้านพี่ตีเนี่ยรับแลก turn บิ๊กไบค์ทุกรุ่นใครมีรถบิ๊กไบค์รุ่นเก่าอย่าเอามาแลก turn เอามาเลยครับรับทุกรุ่นฮะ นะครับสุดท้ายนี้นะครับ พี่ตีขอฝากร้าน Thundersuperbike พระราม 5 แห่งนี้ไปด้วยนะครับฝากทุกท่านเข้าไปกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับพี่ตีด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ